TOYOTA YARIS 1.2E ปี 2016 ค่ะ เป็นแม็กใหม่ยางใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับฝนที่ Perfect Car อีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ฝนจะมีรถ ใหม่ๆที่เข้ามาใหม่นะคะ มานำเสนอนะคะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าเป็นรถอะไร สำหรับคันนี้นะคะเป็น TOYOTA YARIS 1.2E ปี 2016 ค่ะ สีของเขานะคะเป็นสีบรอนซ์เงินสีเดิมเลยนะคะ มากับไฟหน้าสไตล์ของ Yaris เลย แล้วก็กระจังหน้าของเขานะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถเนาะ ที่ล้อแม็กนะคะล้อแม็กคันนี้นะคะ เป็นแม็กใหม่ยางใหม่นะคะ จากทางร้านเราที่ใส่เติมแต่งไปให้แล้วนะคะ ตัว E นะคะ ไฟของไฟเลี้ยวจะอยู่ทางด้านข้างของตัวรถนะคะ มือจับทั้ง 4 ด้านนะคะ จะเป็นตัวสีเดียวกับตัวรถเลยค่ะ แม็กใหม่ยางใหม่นะคะสำหรับคันนี้ทางด้านหลังนะคะ เป็นทรง 5 ประตูนะคะคันนี้ TOYOTA YARIS ปี 2016 นี่ตรงนี้นะคะ สามารถพับได้อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ แล้วก็สามารถพับเบาะเข้าไปด้านในได้อีกนะคะ เพื่อสะดวกสบายในการวางของนะคะ YARIS คันนี้นะคะ จะเป็นแนว Eco Car นะคะ เพราะว่าเครื่องยนต์ของเขาอยู่ที่ 1,200 cc เท่านั้นเองนะคะ เราไปดูภายในคันนี้กันค่ะว่าเขาจะมีอะไรเพิ่มเติมมาจากตัวอื่นยังไงนะคะ สำหรับภายในของ TOYOTA YARIS คันนี้นะคะ เป็น Airbag ให้คู่หน้านะคะ คอนโซลนะคะ ตกแต่งเป็นสีดำสีเดียวกับพวงมาลัยนะคะ เป็นหนังสีดำนะคะ ยังไม่มีรอยเล็บรอยจิกใดๆเนาะ แล้วก็นี่ค่ะ แอร์สามารถปรับได้ 4 ระดับ ปรับด้านหน้าแล้วก็ด้านเท้ากับด้านหน้านะคะ ตรงนี้นะคะเป็นเครื่องเล่นของเขานะคะ ภายในรถเนาะ จะรองรับวิทยุ FM AM นะคะ สามารถเชื่อมต่อสาย USB AUX ได้นะคะ เป็น Gear AUTO ค่ะคันนี้ เบาะนะคะ เบาะทั้ง 4 เบาะนะคะ ทางร้านของเราหุ้มให้แล้วเนาะ เป็นเบาะหนังเดินด้ายแดงนะคะ สำหรับรถคันนี้นะคะ ราคาก็เบามากแล้วก็ค่างวดก็เบามากค่ะ เดี๋ยวช่วงท้ายคลิปฝนจะบอกนะคะ ว่าค่างวดอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วก็ราคานะคะอยู่ที่เท่าไหร่ รับรองว่าต้องว้าวแน่นอน เราไปดูภายในห้องเครื่องกันดีกว่านะคะ เอาละค่ะสำหรับภายในของห้องเครื่องยนต์ของ TOYOTA YARIS 1.2E ปี 2016 คันนี้นะคะ เครื่องยนต์อย่างที่ฝนแจ้งเบื้องต้นเลยค่ะ เครื่องยนต์ 1,200 cc นะคะ รองรับเชื้อเพลิงเบนซินนะคะ แล้วก็ E85 เนาะ ตรงนี้นะคะเป็นตัวกันความร้อนนะคะภายในห้องเครื่อง เครื่องนะคะยังเป็นเครื่องเดิมๆยังใหม่อยู่ยังสวยอยู่เลย แล้วก็แบตเตอรี่นะคะ ยังสามารถใช้งานได้ปกตินะคะ แล้วก็ รอยเม็ดรอยอาร์คของเขานะต่างๆนะสียังไม่ได้มีเก็บทำเพิ่มเติมใดๆทั้งสิ้นนะคะยังเดิมๆอยู่เลย เดี๋ยวเรามาดูราคากันดีกว่าค่ะว่าราคามันจะอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย TOYOTA YARIS 1.2E ปี 2016 คันนี้นะคะ ฝนตั้งขายอยู่ที่ 327,000 บาทนะคะ ย้ำกันอีกรอบนะคะสำหรับ TOYOTA YARIS คันนี้ปี 2016 นะคะ เลขไมล์น้อยแล้วก็ราคาถูกนะคะ ราคาอยู่ที่ 327,000 บาทเท่านั้นนะคะ ค่างวดนะคะอยู่ที่ประมาณ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง แล้วก็สำหรับออกรถนะคะสำหรับเดือนนี้พิเศษจริงๆเลยค่ะ ออกรถแค่ 100 บาทนะคะ มีช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนะคะ เป็นจากW Smart นะคะ ช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนาน 1 ปีนะคะ แล้วก็นี่ค่ะเป็น Book Service เป็นสมุดรับประกันจากทาง Perfect Car นะคะ ทางเรามีการตรวจเช็คให้ก่อนออกรถแน่นอนค่ะ มีเปลี่ยนถ่ายกรองแล้วก็น้ำมันเครื่องขัดเคลือบสีรถให้นะคะ รับรองว่าถึงมือลูกค้าแล้วคือ Perfect แน่นอนค่ะ ร้านเรานะคะตั้งอยู่ที่สุขุมวิท 105 ปากซอยลาซาน 87 เขตบางนากรุงเทพมหานครนะคะ ใครที่มาไม่ถูกนะคะ สามารถโทรเข้ามาตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่กำลังดู YouTube ของทางช่อง Perfect Car อยู่นะคะ อย่าลืมนะคะ กดติดตามนะคะ เพื่อชมรถที่เข้าใหม่แล้วก็โปรโมชั่นดีๆจากทางเรานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ